สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้ มีพระสมเด็จนะครับ บางขุนพรหมกุเก่านะครับน่าจะเป็นกุเก่า มาโชว์เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับตามสไตล์ไชโยโชว์พระ(เทพบุตรพระเนื้อดิน พระองค์นี้สวยงามมากนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหม สันนิษฐานนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ของวัดระฆังนะครับ เพราะว่าเส้นซุ้มนั้นใหญ่นะครับ เส้นซุ้มใหญ่ น่าจะยืมพิมพ์วัดระฆังมากดนะครับ สำหรับ บางขุนพรหมองค์นี้นะครับ เรื่องพิมพ์เรื่องเนื้อนั้นไม่ต้องสนเลยนะครับสำหรับพระ บางขุนพรหมองค์นี้นะครับ ดูยังไงว่าเป็นพระแท้นะครับ ดูคาบกุอย่างเดียวนะครับ ถ้าคาบกุแท้ พระก็แท้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น พิมพ์เราไม่รู้เราก็ไม่ต้องดูนะครับ มวลสาร เราไม่เคยเห็นของจริงเราก็ไม่ต้องดู ดูคาบกุอย่างเดียว ถ้าคาบกุแท้ทุกอย่างก็แท้นะครับ พระองค์นี้มีคาบกุนะครับมีคาบกุ เนื้อแข็งมากนะครับเนื้อแข็ง ขาวใสนะครับ คาบกุนั้นดูเป็นธรรมชาตินะครับ มีคาบกุกับคาบ เขาเรียกคาบอะไรนะขาวๆอย่างนี้อาจจะเป็นคาบปูน แต่คาบกุสวยงามมากนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ คาบกุดูเป็นธรรมชาติอย่างนี้เรียกฟองเต้าหู้เลยนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าคาบกุแบบมีฟองเต้าหู้เห็นไหมครับ มันฟองเต้าหู้เดือดเห็นไหมครับ เนื้อนั้น พรุน เป็นคาบกุเข้าไปกัดเห็นไหมครับ อย่างนี้เรียกว่าแท้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับดูเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับ ทำยากนะครับคาบกุแบบนี้เกทำไม่ได้แน่นะครับ เพราะว่าคาบกุนั้นดูเป็นธรรมชาติ กัดเข้าไปในเนื้อขององค์พระเลยนะครับ แล้วก็มีสองสีนะครับสีดำ คือคาบกุชั้นล่างนะครับ แล้วก็มีไขขาวนะครับคาบกุชั้นบนเห็นไหมครับ ทำยากมากนะครับ พระองค์นี้น่าจะแท้นะครับ เห็นไหมครับ คาบกุขังฝังเข้าไปในเนื้อขององค์พระเลยนะครับ เพราะฉะนั้น พระลักษณะนี้ก็มีอยู่ ที่เดียวก็คือบางขุนพรหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็การันตีไปได้เลยนะครับว่า พระองค์นี้น่าจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ คาบกุหนาๆนะครับเห็นไหมครับ คาบกุฟองเต้าหู้นะครับอย่างนี้นะครับ เห็นเซียนบางคนเขาเรียกนะครับกัดเข้าไปในเนื้อเห็นไหมครับเป็นฟองๆเดือดๆเหมือนน้ำเต้าหู้เลยครับ ตรงนี้มีเม็ดใสอยู่1เม็ดเห็นไหมครับ คาบกุมีเม็ดใสด้วยนะครับเห็นไหมครับ ฝังเข้าไปในเนื้อ ดูสวยงามมากนะครับโอ้โหดูตรงนี้นะครับ ดูฐานชั้นนี้โอ้โห ธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมครับ เก๊ทำไม่ได้แน่นะครับ เห็นไหมครับเนื้อระเบิดเข้าไปเลยครับ แถมยังมี เม็ดใสอยู่1เม็ดเห็นไหมครับ ธรรมชาตินะครับ ฝังเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ คาบกุสวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับ คาบกุ ตามขอบข้าง คาบกุหรือไม่ก็คาบน้ำปูน ขาวๆนี่เป็นคาบน้ำปูนบางทีก็เรียกไขขาวแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเราดูให้มันเป็นคาบกุเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ โดยเฉพาะใต้ซอกรักแร้นี่ลึกมากนะครับรักแร้ ดูคาบกุโอ้โห สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก แต่พระองค์นี้ ผมพยายามส่องหาเม็ดแดงนะครับไม่มีนะครับไม่เจอนะครับ ส่องหาเม็ดแดงหรือว่าคาบกุอาจจะบังนะครับอาจจะถมทับ จังหวะนะครับแต่มันก็น่าจะเห็นนะครับ แต่พระองค์นี้มีรอยหักนะครับ แต่มีเม็ดแดงอยู่เม็ดเล็กๆอยู่เม็ด2เม็ดนะครับบริเวณแถวนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อที่แตกนะครับ เนื้อนั้นแข็งมากนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ รอยแตกก็เป็นธรรมชาตินะครับรอยแตกรอยหัก สวยงามมากนะครับ ด้านหลังก็สวยงามมากนะครับด้านหลัง คาบกุนะครับ เห็นไหมครับคาบกุฝังเข้าไปในเนื้อขององค์พระเลยนะครับเห็นไหมครับ ดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์นี้ คาบกุเป็นธรรมชาตินะครับ มีสิทธิ์แท้นะครับพระองค์นี้มีสิทธิ์แท้ แต่ว่าพระองค์นี้มีตำหนิที่รอยหักนะครับ เพราะว่าได้มาก็เป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ตอนเช่ามา เห็นเนื้อสวยก็เลยเช่ามานะครับ หักก็ไม่เป็นไรนะครับสภาพแบบนี้ ถ้าเป็นพระแท้ก็ หลายแสนนะครับเผลอๆได้เป็นล้านนะครับ เพราะว่า ก็ อยู่ที่เรานะครับเราอยู่ที่เราจะตั้งราคานะครับ อย่างน้อยๆได้เกิดแท้แล้วก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ดูเนื้อ เก็บไว้บูชานะครับ มีเงินแล้วก็ไปเสริมเนื้อนะครับเสริมเนื้อ ทำเนื้อเทียมขึ้นมาให้เต็มองค์ ก็สวยนะครับ สวยงามมากนะครับคาบกุ ทรงพิมพ์นั้นเราไม่รู้นะครับ เราดูคาบกุอย่างเดียวคาบกุแท้ พระก็ต้องแท้นะครับ โดยเฉพาะคาบกุนั้นโอ้โห เห็นไหมครับ ธรรมชาติจริงๆนะครับสวยงามมาก นี่ก็เรียกว่า อะไรนะ ฟองเต้าหู้ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมาก
ผู้หญิงคนนี้หนึ่งคนแล้วบอกจากนี้จะไม่รักอีกเลย นะครับ พระที่เดินอยู่ริมถนนนะครับที่ท่านทรุดลงไปเนี่ยนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมก็เอามาให้คุณผู้ชมได้พิจารณาครับว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงถ้าเกิดขึ้นกับ
ตรงนี้มีเม็ดใสด้วยนะครับเม็ดใส ตรงนี้สวยงามมากนะครับเห็นไหมครับ
วิ่งไล่คนอื่นเขาไปทั่วใครไม่กลัวบ้างอ่ะลองดูค่ะ
ก็ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ติดตามนะครับ ผมไชโย โชว์พระนะครับ เทพบุตรพระเนื้อดินนะครับ วันนี้นำพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะแท้นะครับ น่าจะแท้ เพราะว่าคาบกุนั้นทำได้ยากมากนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ คาบกุดูเป็นธรรมชาตินะครับ
พี่จะทำยังไงอะทำไมไม่ถูกตีหา
ก็ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม
อยู่แถวนั้นค่ะหวาดผวากันไปหมดนะ